คู่นะครับที่ผมเอาไว้ใช้สำหรับลงในการไต่แรงเนาะแต่ว่าผมย้ำก่อนผมเพิ่งเล่นนะคือเพิ่งไต่เมื่อวานนะครับก็คืออีกสองวันสุดท้ายแหละผมเพิ่งเล่นนั่นเองนะโดยอันเนี้ยเอาซับไปดูก่อนว่าตอนนี้ปัจจุบันเล่นไปในส่วนของซับโซออนนั่นเองนะครับอ่ะเป็นประมาณนี้เนาะมันจะได้อยู่ที่เนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่แท็กเท่านั้นเองส่วนรุ่นช่วงไลน์ต้องรอในอนาคตนะครับถ้ามีลูฟี่สีน้ำเงินเมื่อไหร่อ่าตอนนั้นคุณก็จะได้ในส่วนของอาซับโซออนไปเลยเนาะอ่าโอเคมาเดี๋ยวเราอ่าบอกก่อนถ้าในอนาคตนะ ย้ำที่ตัวนี้นะแทนตัวนี้นะดังนั้นตัวนี้จะไม่อัพก็ได้ตัวอื่นอัพได้ตามสะดวกโอเคมาเดี๋ยวเล่นให้ดูกันบ้างดีกว่าคือปัจจุบันผมเล่นจัดคู่กับตัวรุจิเนาะซึ่งจัดอ่ะมันเล่นได้นะแพทปัจจุบันนะหลังจากที่มันบัฟมาผมมองว่าเล่นได้ดีพอสมควรเลยแหละงั้นเข้าเกมสักแป๊บโอเคเข้าเกมแล้วนะครับก่อนที่จะเข้าเนี่ยเอาให้เห็นก่อนว่ามีคิสรุเนี่ยส่วนใหญ่เราเจอกันทุกเกมอยู่แล้วเนาะแต่ว่าที่ผมอยากให้เข้าใจกันแบบหลักๆเลยเนี่ยคือในส่วนของตัวจัดอะที่มันไม่ชอบก็คือเช่นแบบไอโบนะครับหรือว่าตัวคุซันเอออันเนี้ยจะไม่ชอบแต่ตัวอื่นๆสามารถรับมือได้หมดนะครับกราฟมีเรียกว่ามีจังหวะในการฆ่าได้แล้วกันมันมันไม่ได้แบบแพ้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะไปก่อนนะแล้วก็ใช้เอ่อ skill หนึ่งเพื่อให้ตี วึบอ่าโอเคที่เหลือรอครับ ถ้าธงได้ก็ไปถ้าได้แต่คิดว่าน่าน่าจะได้เห็นป่ะเนี่ยแล้วมันก็จะช่วยตีเรื่อยๆเห็นไหมเห็นไหมอ่ะโอเคได้ละเดี๋ยวผมรอให้เพื่อนนัวนะเขานัวกันผมจะไม่ไปยุ่งนะครับ อ่าคีสรุมาช่วยตีทีนึง อ้าวฆ่าเฉย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเอาห้าศูนย์เลยเหรอ โอ้ ฟรีแม่งเป็นงานจัดอ่าเดี๋ยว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  skill หนึ่งอ่าที่เหลือรอเนี่ยเนี่ยการเล่นจัดจะเป็นประมาณนี้มันก็ค่อนข้างที่สบายเอ้าไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น เห็นนะ โดนแชงก็ไม่มีไม่ไม่เป็นอะไรนะเพราะว่ามัน ปุ๊บ อ่าพอกระเด็นกูก็อ่าไม่ทัน วึบโอเคค่าคิสรุครับ วึบโอ้โหดอกเดียวดับ เอาดิ โอเครอถ้าโดดโดดมา เขาเขาตีก็ตีสวนนะถ้าตีตีสวนเลยเด้ออย่างที่บอกครับแพ้คุซันถ้าคุซันเข้าไม่ถึงเราก็ก็คือจบ นั่นไง อย่าตีเลจูกูอย่าเลจูกูตายแล้วเรียบร้อย เมื่อกี้ใกล้ไปใกล้ไปจริงๆต้องห่างกว่านั้นเห็นเพื่อนบู๊กันอยู่ก็เลยประมาทไปหน่อยอ่ะโอเคเล่นรุจิบ้าง เดี๋ยวกันธงกันธง กันธงจ้าเตะวึบ วึบวึบไม่ทันว่ะ โอเคไป กระเด็นซ้าเรียบร้อยดึงธงคืน อ่าฮะ ตีหนึ่งที่ โอเค เกือบ อ่า แล้วก็รอ อ้าว ลบ อยู่ไหนวะ โอเค เติม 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 อ้าว โดนอีก นามิเนาะ หลบ โอเค วึบ วึบ อ่า เรียบร้อยจบ อ่า เกมนี้ชนะเพราะเพื่อนแหละ ไม่น่า ไม่น่าใช่ผมอะเมื่อกี้พลาดที่ตัว อ่า จัดไปรอบแรกนะ จริงๆไม่น่าตาย จริงๆถ้าปล่อยห่างหน่อยก็ไม่ตายแหละ เนี่ย แต่การไต่แรงก็เป็นประมาณนี้แหละ คือคู่น้ำเงิน ปัจจุบันมันเล่นได้ แต่ว่าทีเนี้ยเราจะต้องมี เอ่อ ตัวจัดเป็นหลักเลย เพราะว่าถ้าไม่มีจัดอะเล่น เล่นลำบาก ส่วนใหญ่ก็จะเฉลี่ยประมาณนี้แหละ แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกเกมที่มันจะเล่นได้ดี อ่า อันนี้ย้ำก่อน เพราะว่าแต่ละเกมมันอยู่ที่เพื่อนในทีมด้วยเนาะ เพราะถ้าไม่มีคนดึงธงให้มัน มัน มัน มันจะหนักกว่านี้เยอะอ่ะ อ่าโอเค ไป เกมสอง ก่อนเข้าเกมนะครับ เกมนี้เจอคิซารุสามตัวนะ อ่ะ ดังนั้นเดี๋ยวผมขอเลือกรุจิก่อนเพื่อเอาไปเล่นนะ และหวังว่าทำไมมึงไม่เลือกเซเฟอร์ เซเฟอร์ เซเฟอร์ เซ เซ ไม่ ไม่ แม่ง กูอยากจะกรี๊ด <laughs> ทำไมมึงไม่เลือกเซเฟอร์วะ มึงจะเลือกคุซันมา โอเค อ่ะ ไม่มีปัญหา เพราะอีกฝั่งเขาเลือกมาแค่ตัวเดียว ยังรอดตัวอยู่ งั้นเดี๋ยวรีบไปเอาธงกลางเท่าที่จะไปไม่ได้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวขอดูก่อนว่าจะไปกลางหรือไปธงดีด็อกนะ เดี๋ยวขอดูก่อน สักที่อ่ะ อ่ะฮะ ไป โดดลง กูไปธงดีนี่แหละ อ่ะ มาละ ไปไงต่อ ปึ๊บ โอเค อ้าว สวย สวย ปึ๊บ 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 โอ้ โดนว่ะ ธงหน้าบ้าน ธงหน้าบ้าน ไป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  วืบ เนี่ยบูโน่ยังไงแม่งก็เล่นได้นะ เป็นปีแล้ว ไม่อยากจะเชื่อ นานๆทีจะเจอนะรีเจน ปล่อยให้โรเจอร์เขาเล่นไป เพราะว่า damage เขามี โอ้ย โอเค เอาธงก่อน เอาธงก่อน ยังไงก็เป็นสายวิ่งเด้อ ไม่ต้องนัวเด้อ อ่า แช่ได้แช่ไป เด้งเลือดไม่มีปัญหาครับ อ่าฮะ นะ กูมาตายบอกกิซารุ นั่นไง งานเข้าก็ตรงนี้แหละ โดนโรเจอร์ละ ธงไม่ได้เติมเกตด้วย ชิปหายแล้วไง ชิปหายแล้วไง ถึงแพ้นะเนี่ย ถึงแพ้นะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย แพ้นะเนี่ย ดึงธงไม่ได้ครับ เพราะว่าไม่มีใคร อ่าดึงธงให้แล้วไม่มีใครกัน อย่างที่บอกคือถ้าตอนแรกอ่ะมันเลือกเซเฟอร์มาธงจะไม่เสีย บอกไปแล้วไม่ใช่ไม่บอกนะเนี่ยก็เป็นประมาณนี้แหละการไต่เจอทีมดีบ้างอะไรบ้างว่าไป เพราะว่าผมก็ทำตามหน้าที่ผมแล้วอ่ะโอเค ก็สรุปเป็นประมาณนี้แล้วกันสำหรับคู่สีน้ำเงิน ถ้าใครมีก็จะเล่นก็ได้นะครับมาเดี๋ยวก่อนจบคลิปเดี๋ยวบอกด้วยเดี๋ยวจะหาว่าคุยแต่สีน้ำเงินเนาะคุยสีอื่นด้วย เนื่องจากว่าตอนนี้ถ้าใครอยากเล่นโรเจอร์ดำถ้าใครอยากเล่นเล่นได้ แต่ว่าถ้าคุณจะไต่ rank ดีที่สุดอ่ะย้ำก่อน คืออย่างคู่เมื่อกี้ที่เล่นอ่ะไอ้สีน้ำเงินอ่ะมันไต่ rank ขึ้นได้แหละ อันนี้ได้เลย เพราะว่าเล่นหลายเกมแล้วมันรับมือกับคิซารุได้ดี แต่ทุกเกมย้ำทุกเกม หากเจอเกมไหนที่เจอคิซารุเป็นงาน เขาจะตีเลจูเราตายก่อน จากนั้นเราก็ตายอยู่ดี แต่มันยื้อได้ดีเท่าที่ได้ แต่เทียบเซเฟอร์ไม่ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าเออคู่อื่นก็มีนะ ถ้าสีเขียวเดี๋ยวไล่ไล่ตามสีแล้วกันเนาะ ถ้าเขียวล้วนๆแนะนำว่าเซเฟอร์เป็นหลักเลย แต่ปัญหาคือสายวิ่งมันไม่มีเนาะ โอเค ถ้าสีแดงอ่ะแน่นอนคิคิซารุอยู่แล้ว แต่ว่าคิซารุเสร็จปุ๊บสายวิ่งอีกตัวเนี่ยมันเป็นในส่วนของนามิอ่าดังนั้นคุณก็อาจจะต้องเปิดนะครับ ส่วนอุซอปอ่าผมบอกว่าถ้าใครมีอุซอปหรือริวคุกิวเล่นตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ ถ้าถามผมนะ ตัวไหนก็ได้นะครับ สีน้ำเงินอ่าไม่ไม่ใช่น้ำเงินเด็กพูดผิด สีขาวอีกตัวหนึ่งก็คือในส่วนของฟูจิโทระครับ อันนี้ก็ไต่แรงได้ เหมือนกันคือมันเล่นได้แทบทุกสีเลยอะเนาะส่วนสีดำนะครับก็คือโรเจอร์ดำอ่าส่วนกราฟ พูดยากมาก เพราะว่าถ้าเกมไหนเจอคิสรุสองตัวขึ้นไปกราฟเล่นยากมากครับ ผมไม่เรียกว่าไม่ไม่ค่อยแนะนำดีกว่า ดีสุดคือคิสรุเนาะดังนั้นเท่ากับว่าไอ้ห้าสีเนี่ยมีตัวเล่นได้ทั้งหมดเลยอ่าแต่ว่าคุณจะต้องมีตัวนะ ถ้าตัวไม่มีก็เล่นลำบากอยู่เหมือนกันนะครับเอาโอเค การไต่ rank ก็เป็นประมาณนี้ละกันใน patch ปัจจุบันเนาะเดี๋ยวมันจะ re-rank ละพยายามให้ขึ้น เอส เอส กันด้วยเด้อ